สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันต่อนะคะ หลังจากที่หนิงซีเพิ่งผ่านการออดิชั่นมาแบบสดๆร้อนๆเลย
ครับกำลังแบบเตรียมฉลองคนเดียวแล้วแท้ๆเลยกะจะกินหม้อไฟอร่อย
ใช่ค่ะ แต่เรื่องมันก็พลิกผัน เมื่อมีแขกเอ่อแขกที่ไม่คาดคิดมากๆ มาเคาะประตูห้องพักเธอ
ๆ ครับ เป็นภาพที่แบบ contrast สุดๆ เลยนะ ลู่ถิงเซียว นักธุรกิจใหญ่กับลูกชายเอ่อลู่เป่า หรือซาลาเปาน้อย
อืม มาพร้อมกระเช้าผลไม้ด้วยนะ อ้างว่ามาเยี่ยมคนป่วย ซึ่งเออมันก็ฟังดูแปลกๆ นิดหน่อยนะคะ สถานการณ์นั้น
ใช่ครับ มันเลยสร้างบรรยากาศที่เอ่อทั้งประหลาดใจทั้งอึดอัดให้หนิงซีทันทีเลยแหละ
ก็แน่ล่ะค่ะ แขกระดับนั้นกับห้องพักแบบธรรมดาธรรมดาของเธอ หนิงซีก็คงแบบทำตัวไม่ถูก รีบเก็บของใหญ่เลย
บรรยากาศช่วงแรก ๆ นี่คือ เงียบเลยครับ มีแต่ความเงียบแบบอึดอัดอัดระหว่างพ่อลูกลูกกับหนิงซี
แต่ความเงียบมันก็อยู่ไม่นานนะคะ พอหนิงซีเอ่ยปากชวนกินหม้อไฟ เอ่อ เหมือนเป็นมารยาทไปงั้น
แต่ที่ไม่คาดคิดคือ เอ้า เขาก็ตอบตกลงง่ายๆเลย ทั้งลู่ถิงเซียวทั้งลู่เป่า เออ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะ
ไข้ธรรมดาหรือเปล่า
ครับผม กลายเป็นมื้อค่ำหม้อไฟที่เอ่อค่อนข้างจะพิเศษนะ ลู่ถิงเซียวแทบไม่กินเลย แต่คอยดูแลตักให้คนอื่น
โดยเฉพาะซาลาเปาน้อยเนาะ แต่เจ้าตัวเล็กนี่สิคะ กลับชอบรสเผ็ดจัดเหมือนหนิงซีเลย
ใช่ใช่กินไปสูดปากไปเลย น่าเอ็นดูมากครับ แล้วลู่ถิงเซียวก็เป็นคนแรกเลยนะ ที่แสดงความยินดีกับหนิงซีเรื่องออดิชั่น
บรรยากาศก็เหมือนจะผ่อนคลายขึ้นมาหน่อย มีชนแก้วกัน หนิงซีชนเบียร์กับลู่ถิงเซียว ชนนมกับลู่เป่า ขอบคุณเรื่องที่ช่วยให้ไปออดิชั่นทัน
ครับ แล้วก็มีช็อต เออช็อตน่ารักน่ารักตอนลู่ถิงเซียวไปรับโทรศัพท์ หนิงซีแอบยื่นแก้วเบียร์ให้ซาลาเปาน้อยลองชิม
อ่าจริงด้วย ตอนนั้นลู่เป่าตาเป็นประกายเลย แต่พอพ่อกลับมาก็กลับไปทำหน้านิ่งเหมือนเดิม
เป็นโมเมนต์เล็ก ๆ ที่แสดงว่าเออ หนิงซีเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับลู่เป่าได้แล้ว ถึงจะแอบซนนิด ๆ ก็เถอะ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ จู่ๆก็เอ่อพายุเข้าฝนตกหนักมาก ฟ้าคะนองเลย
ครับทำให้กลับบ้านไม่ได้แน่นอน หนิงซีก็เลยเอ่อต้องเอ่ยปากชวนค้างคืนอีกรอบตามมารยาทนั่นแหละ
แล้วพวกเขาก็
ตอบตกลงอีกแล้วครับ อย่างเร็วเลย ตรงนี้ก็น่าคิดนะว่าจริง ๆ แล้วอาจจะรอจังหวะนี้อยู่หรือเปล่า
ค่ะก็น่าคิดนะคะ แล้วปัญหาเรื่องที่นอนก็มาเลย ห้องมีห้องเดียว
ใช่ครับ แต่ลู่ถิงเซียวก็ตัดสินใจเร็วมาก บอกจะนอนห้องนั่งเล่นเอง ให้หนิงซีนอนกับลู่เป่าในห้องนอน
อืม เป็นการตัดสินใจที่เออเด็ดขาดดีนะคะ ก็ต้องไปหาชุดนอนมาให้ลูกเป่า ได้ชุดปิกาจู น่ารักเลย
ส่วนลู่ถิงเซียวได้ชุดน้องชายหนิงซีไป พอถึงเวลานอน หนิงซีนอนกับลู่เป่าในห้อง
แล้วก็กล่อมลู่เป่าด้วยเพลง เอ่อ ตอนแรกร้องเพลงเนื้อหาไม่ค่อยเหมาะ ต้องเปลี่ยนเพลงจนลู่เป่าหลับไป
ช่วงนี้แหละครับที่หนิงซีเริ่มคิดถึงเรื่องราวของพ่อลูกคู่นี้ เรื่องแม่ของเด็ก เรื่องความเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
แต่แล้วกลางดึกก็มีเรื่องอีกค่ะ หนิงซีได้ยินเสียงจากห้องนั่งเล่น
ครับ ออกไปดูก็เจอลู่ถิงเซียวกำลังปวดท้อง คือคงเพราะฝืนกินเผ็ดเข้าไปนั่นแหละทั้งที่ไม่กินเผ็ดเลย
หนิงซีก็เลยหายาให้ทานตรงช่วงเวลาที่เขาดูอ่อนแอนี่แหละค่ะ ที่นำไปสู่บทสนทนาสำคัญ
ใช่ครับ ลู่ถิงเซียวเปิดเผยว่าที่มาวันนี้จริง ๆ เพราะลู่เป่าอยากมาเจอหนิงซี คือเด็กยังผูกพันจากเหตุการณ์ที่โกดัง
แล้วก็ยอมรับว่าเอ่อลู่เป่ามีปัญหาทางใจ ปิดกั้นตัวเองไม่ยอมพูดกับใครเลย
การเปิดเผยนี้มันทำให้เห็นอีกมุมของลู่ถิงเซียวเลยนะ มุมของพ่อที่กังวลเรื่องลูกมาก
แล้วเขาก็ถามคำถามที่เอ่อชวนสงสัยมากๆว่าเคยเจอกันมาก่อนไหม
ๆ หนิงซีก็ปฏิเสธไป แต่สังเกตเห็นแววตาแปลกๆของเขาอยู่
แล้วบทสนทนามันก็ไปถึงจุดพีคเลยค่ะ เมื่อลู่ถิงเซียวถามว่าหนิงซีกลัวเขาหรือเปล่า
พอหนิงซียอมรับแบบไกลๆนะ เขาก็เอ่อโยงไปเรื่องแต่งงานเฉยเลย
ตรรกะเขาแบบว่า งงมากค่ะ บอกว่าในเมื่อคนอื่นกลัวผมทำไมคุณไม่แต่งงานกับผมล่ะ ในเมื่อผู้หญิงคนอื่นก็อยากแต่ง
ครับ เป็นตรรกะที่เอ่อซับซ้อนมาก พอหนิงซี่ถามเหตุผลก็ย้ำเรื่องเดิม คือตอบแทนด้วยร่างกายเพราะช่วยลู่เป่าไว้
แล้วยังมีพูดติดตลกอีกนะคะว่า งั้นคุณก็แค่อยากนอนกับผม แต่ไม่อยากรับผิดชอบหรอ
แถมอ้างว่าตัวเองรับไม่ได้เรื่องเอ่อมีอะไรกันก่อนแต่ง ทั้งๆที่มีลูกแล้ว ซึ่งเขาก็อธิบายว่าเป็นอุบัติเหตุไม่รู้แม่เป็นใคร
โห ข้อเสนอนี้มันมันสะท้อนวิธีคิดบางอย่างของเขานะครับ อาจจะมองความสัมพันธ์เป็นการแลกเปลี่ยนหรือพยายามจะผูกมัดหนิงซีด้วยวิธีของเขา
แต่หนิงซีก็คือยืนหยัดมากค่ะ ปฏิเสธหนักแน่น ชัดเจน ให้เหตุผลว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล่น
ใช่ค่ะ บอกว่าเพิ่งรู้จักกันไม่เข้าใจพื้นเพอดีตของกันและกันเลย แล้วเธอก็มีอดีตของตัวเองที่ยังจัดการไม่ได้ จะให้ตัดขาดมาแต่งงานเลยมันเป็นไปไม่ได้
ๆ พวกเขาอยู่คนละเส้นทางกันเกินไป การปฏิเสธครั้งนี้มันสำคัญมากนะ มันแสดงตัวตนของหนิงซีชัดเจน
ใช่ค่ะ ว่าเธอให้ค่ากับความรู้สึก ความเข้าใจจริง ๆ มากกว่าเรื่องผลประโยชน์ ถึงแม้ว่าการแต่งงานกับเขาอาจจะแก้ปัญหาชีวิตเธอได้เยอะก็เถอะ
สุดท้ายลู่ถิงเซียวก็ตอบกลับมาเรียบๆแค่ว่า เข้าใจแล้ว
จบการสนทนาที่เอ่อทั้งแปลกทั้งอึดอัดในคืนนั้นไป สรุปว่าจากคืนฉลองหม้อไฟคนเดียวกลายเป็นค้างคืนกับพ่อลูกสุดหล่อที่ไม่คาดฝัน เจอเรื่องปวดท้องกลางดึก แล้วก็ต้องปฏิเสธข้อเสนอแต่งงานครั้งที่สองอีก
คำว่าเข้าใจแล้วของเขานี่แหละครับ ที่ทิ้งคำถามใหญ่ไว้เลย เขาเข้าใจจริง ๆ หรือแค่ยอมรับไปก่อน
นั่นสิคะ แล้วความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นแบบแปลกๆ งงๆ แบบเนี้ย มันจะไปทางไหนต่อ
อะไรคือสิ่งที่ลู่ถิงเซียวต้องการจริง ๆ จากหนิงเซียกันแน่ ความตึงเครียดที่ยังค้างคานี่ จะนำไปสู่อะไรต่อ ก็น่าติดตามมากๆครับ